แปดร้อยบาท เอาเอาเข้าบ่ได้ <laughs> ตอนนี้เอาเข้าบ่ได้ เอาเอเลยเอาเข้าหน้าบ่ได้ งัดออกได้ปะยานมันหัก
มันฮะ
ยาน
น้ำมันใหญ่อยู่
หน้ามนเกินไปเอาเซอร์บ่ได้ตัวนี้ แบบว่าบอกกล้างัดของกระเจ้าเนาะทุกคนถ้าว่างัดของเจ้าของห้านนี่พัดว่าอันจังหน่อยขามันหักพัดจะได้ซื้ออีกมือ <laughs> โอ้หล่อเลยทุกคน
บอกเกิน
หล่อเกินเพื่อนนี้นะทุกคน มีหลายหลายเนาะมีหลายป้าหล่อเลยบ่ <laughs> หล่อลองสีนี่เบิ่งตัวนี้
บอกเกิน
แมว <laughs> ตัวนี้นะบ่บ่บ่
นี่ นี่
เออตัวนี้เบิ่งดู <laughs> ซื้อห้านเจอดีอยู่ทางตัดมือ สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้นกกาจิพาทุกคนเนาะมาเบิ่งราคาแว่นตาอยู่ที่ลาวหรือว่าอยู่ที่แขวงเชียงขวางนั่นเองเนาะเพราะว่านกจิมาแทกสายตาและก็จิมาตัดแว่นตาเมื่อนะเนาะเพื่อว่ากันแสงคอมแสงโทรศัพท์ แสงแดดแสงอะไรและที่สำคัญก็คือ จึงจิเบิ่งเห็นผู้บ่าวแจ้งแดง <laughs> ตอนนี้นกกะได้มาฮอดอัน ฮ้านตัดแว่นตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งนกกะมาตัดอยู่บ้านนกนี่แหละบ่ได้ไปตัดอยู่กันเลยเนาะสุดก้อนนั้นนกไปตัดอยู่เวียง แต่ว่าการไปการมามันก็ยุ่งยากนะเพราะว่าไปไกลมาไกลแต่ตอนนี้ฮั่นนกกะ มาตัดอยู่เสียงขวางเนาะแล้วเราไปเบิ่งราคาแว่นตาเนาะว่าอยู่นี่มันจิแตกต่างกับเวียงจันทน์บ่นะหรือว่าแตกต่างจากบ่อนอื่นแนวเลยนะทุกคนไปเราไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้นกก็ยืนอยู่ตหน้าฮ้านอัน
แว่นตาใจดี
แว่นตาเจอดี กันแสงตาสั้นแสงตายาว จะเห็นผู้บ่าวดีๆ แล้วมาห้านอันแว่นตาเจอดี อันนี้นกมานกกะจิมาเลือกเบิ่งแว่นว่าเสื้อแว่นแบบเลอมันจึงจิเข้ากับใบหน้าของนกขนาดเนาะไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยเนาะและนกกะจิพาทุกคนไปเบิ่งอัน ราคาแว่นตาอยู่ห้านเจอดีนี่แด้เนาะว่าอันเพิ่นจิตัดแบบเลอสายตาท่อเลอและแม่นเงินท่อเลอนะ <laughs> มานำนกมาเลย ถอดแล้ว กดเกิบว่ะ
เออนี่
กด
กรุณาปลดเกิบ
เออ กระลากดเกิบ สบายดี มาเลาะเบิ่งแว่นตา เลาะเบิ่งกันนะ ตอนนี้ทุกคนว่านกเซอร์แบบเลยจึงจะเข้ากับเบอร์หน้าของนกนี่ค่ะนะเออ คือตัวนี้งามว่ะที ขอบมันงามเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ยมันคือผู้เฒ่าไป
เอาสีดำ เออเออ เอาแบบนี้บ่น้อยพุตตี้อันนี้เสิร์ฟคือตี้ตัวนี้นกเสิร์ฟคือบ่เนี่ย
น่าจะเอาตัวแบบเก่าของมือนะ
อุ้ยตัวนี้น้อยก่อนก่อนละ
เออ
คือบ่เลย
คือ
ตัวนี้ไงนกเซอร์คือบ่ทุกคน
คือยังงง
คืออะไรคือตัวเต้าอันนี้หันเปลี่ยนเลนก็ได้ติ
ได้นะ ตัวนี้แบบตัวเขาเลือกกรอบถ้าสมมติว่าจะเอาเลนก็ได้
เออ กรอบมันเท่าเลยหัน
ตัวนี้เฉพาะกรอบมันสองแสน
เอออันนี้หันเป็นราคากรอบเนาะ
แม่นยังราคาเลนต่างหาก
เออตัวนี้เป็นราคากรอบสองแสนกีบทุกคนเสิร์ฟแบบเลยจริงๆเข้าอ่ะเออจริงๆเข้าเสิร์ฟแบบเลยจริงๆคืออันนี้น้อยโพดตีเนาะ
เออแบบนี้กะกะเข้านะ
ถึงว่ามันควรหนีบหน้าเลยอ่ะ
ลองตัวใหญ่นี่ก็ได้
แบบเลยนี่เออเสื้อตัวนี้ตัวนี้บ่คือติตัวนี้มันคืออันนั้น
แต่ตัวนั้นกระสูงคล้ายๆตัวเมื่อกี้
คล้ายกัน
ภาษาก็เป็นตัวภาษา
เขาจะมาลองตัวนี้เบิ่งเนาะน่าจะคือเนาะแบบว่าหน้านกหมุนหั่นนะนกจิเซอร์ตัวหมุนแล้วมันแห้งหมุนออกอีก
หน้ามนแล้วใส่แบบเลี่ยมคือแม่น
อ่ะคือบ่ แบบนี้คือวะเพราะว่าตัวอันของค่อยมันก็มีตัวอันหมุนนั่นแหละเนาะ
อืมหน้ามนต้องใส่แบบเหลี่ยม
คือเหรอ จริงคือบ่แบบนี้คือตัวแมว
คือคือคือ
เอาเอาดีๆนะเอาดีๆให้คือหรือว่าคือ
เอ๊ะลองตัวอันตัวถัดมา
ตัวเลย ตัวนี้
เอเอตัวนั้น
อันนี้เซอร์
มันก็งามบ่ธรรมดาตัวนั้นอย่าเอากว้างนั่น
เนาะเบิ่งลองเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อเออตัวนี้คือบ่
เออตัวนี้เขามันมันจะพอดีแบบว่า
เข้าหน้าบ่
เออคือ
คือออดติงตัวนี้เยอะพุตี้เสื้อแบบเลยเลย
เป็นพอดีได้เพราะว่า
คือเลยบ่เหลียวหน้าบ่เออมันก็คือเลย
คือบ่
อืมพอดีเลยเขาเดี๋ยวอำล่อม
เขา
ว่าอันหน้าหน้าเจ้าหมุนแล้วแบบขอบขอบแว่นนี่มันจะใหญ่กว่าหน้าเจ้าหน่อยหนึ่งแต่ว่าหน้าเจ้าคือว่าน้อยลงสินะถ้าเจ้าไปใส่ตัวพอดีเลยคือว่าหน้าเขาใหญ่ขึ้นอีก
เออ ตัวนี้มันมันเป็นสีแบบเล็ดๆนั่นน่ะ
แม่นมันจะสีปนกัน
ดำล้วนเลยบ่มีหรอ
บ่มีแล้ว
ตัวนี้สามแสนสามพันคือ
อืมคือ
คือเออ
งามสีนี้แบบ
ลองทั้งสีบัว คือบ่หินตัวนี้บ่คือเนาะ จะจีเซอร์แนวเลย
วางอันนั้นได้วางทรงหน้านะ
แหละ
อืม
หน้ามุนๆนี่ต้องเซอร์แบบเลี่ยมเนาะ
นั่นแหละ อืมแบบตัวนี้กับตัวเมื่อกี้อัน
คือบ่
เออ
ตัวนี้ก็งาม แต่มักสีดำเลย เลนอันโตมันกันแสงคมแสงอัน
อันมันจะมีตัวแบบเปลี่ยนสีพร้อมแล้วกับตัวบ่เปลี่ยนสี
เลนออโต้อันนะ
เลนออโต้สี่แสนห้า เลนแบบกันแสงธรรมดา
เดี๋ยวจะโทรหา
สองแสนสาม
ราคา เลนธรรมดาเก้าสิบห้าแสนซาว
ราคาอันปกติอันแสนสาวแต่หลุดมาเก้าสิบห้า
อืม
เพราะว่าตัวแบบเขาเขาเลือกกรอบให้ ได้จ่ายได้ค่ากรอบกับค่าเลนแล้วก็แล้วอันอื่นมันแบบ ฟรีหมดทุกอย่างเลย
มีรับประกันอะไรบ่ เออตัวนี้คือบ่
แม่นถ้าสมมติว่าน็อตเหี่ยหรือว่าโดมคำดังเหี่ยถ้าตัวมีโดมถ้าน็อตเหี่ยน็อตไม้เขามาใส่ได้ให้ฟรี
ซื้อฟรีเลยเนาะ
หกเดือน แม่นแหละ
เอ้ยเด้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  อันแนวนี้หั่นนะ
ลองใส่มันก็ได้
คือบ่ลองเบิ่งก่อนเด้อ
เออ
เลือกเบิ่งก่อนแต่ตัวนี้ก็คือดีได้เลย
เออเอาทั้งสองเลย
เอาออกวันนี้ก่อนซะรู้สึกว่ามักๆ
อืมอืมกากาเข้าอยู่
คือเหรอ ก็เข้าอยู่ติเอาเข้าแท้ๆก็เอาเข้า
แต่ว่าอันตัวคือแท้ๆมันตัวตัวเรื่องเมื่อกี้
บ่คือ คือปลายสต็อปเนี่ย
ตัวนี้เนาะ
มันคือว่าสัตว์
คือ
คือปลายสต็อปเลย
คือไปสต็อป ตัวนี้นี่ นี่
อืม
ตัวนี้เท่าเลย
แบบ ตัวนี้สองแสนแปด
ตัวนี้สองแสนแปดถึงเงินบาทไทยประมาณพันบาทเนาะ เพราะว่าเงินบาทขึ้นยามนี้ เออตัวนี้ ลดได้เท่าเลย
อันเอาเลนตัวของแท้พอมาหรือว่าเอาตัวนี้เลย
ฮะตัดมือได้เลนนี่ก็ได้อันนี้
ถ้าตัดเหมือหันสปอร์ตเลนหันสองแสนสาวถ้าว่าเอาตัวเปลี่ยนสีพร้อมแล้วสี่แสนห้า เป็นอยู่เจ็ดแสนปลาย
ตัวเปลี่ยนสีหันบ่เอาบ่มักนะแบบว่าอันออกนอกแล้วมันดำกระเด็นเนาะมันเลนออโต้เลยนะ
แม่น คันสั้นก็เอาตัวอันบ่เปลี่ยนสีหันก็ได้ตัวนั้นสองแสนสาว
ลดได้เท่าเลยลองมาบ่ลดดู
ตัวนี้มันจะเป็นราคาหลุดสุดๆแล้วเพราะว่าปกติหันสามแสนห้าแต่หลุดมาสองแสนสาว
ตัวนี้เลยเนาะคือแล้วเนาะ ถามอีกก่อนแล้วก่อนแน่เจอ
เออ กะก็ขึ้นกับผู้มักนะ
ตาเด้อเบิ่งกันเด้อกับมันก็หักปีนึง สรุปว่าตัวนี้คือเนาะทุกคนเอาตัวนี้ <laughs> ลองแทก ตัวนี้คือราคากอกมันซื่อๆเลยทุกคนพันบาท ตอนนี้มาแทกสายตาก่อนเนาะทุกคนยับมาทางนี้กันเลยทีว่าจีเมนเท่าเลยกันเลยเบิ้งนี้ได้เนาะ
แม่น
โอ้ยเรียบกันเลยแหละ
เดี๋ยว
เบิ้งเลยวะยังตี้
เจ้าค้างก็เจ้าไก่
<laughs> ตอนนี้กำลังจีเข้าวิธีบอลสูตร ตัวเลยแหละ
ถึงเนาะเออเจ้าอยู่ซื่อๆเลย
อ่ะยัง
ต่ำไม่ว่าเรือสูง
ต่ำพูด
ได้
แต่บ่เห็นบอลนี้ซ้ำ
ว่าเจ้าเจ้าอยู่เลยแล้วไฟแปลงให้
เออ ตาเดิน
เออ
เออ
เดี๋ยว
เอาเทื่อระเบื้องเหรอ
แม่เจ้าอยู่ซื่อๆแล้วไฟหักอันนั้นให้เลย
ยังบ่เห็น
ลองดูว่าค่อยสอง
เออเออเออครึ่งครึ่งนั่น ตาเบื้องขวาตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังแทกตาเบื้องขวาอยู่เด้อทุกคน ตอนนี้ตาเบื้องซ้าย ตัวนี้คือ แบบว่ายังบ่ได้เจอถามน้องสายอีกว่าตัวนี้คือแท้หรือเปล่า
แต่ว่า
เหมือนไหม ทรงนี้คือว่าทุกคน บัดนี้เปลี่ยนสไตล์แล้วเนาะทีแรกหันอาวันโตเป็นวงมนแบบนี้บัดนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นสี่เหลี่ยมมึงเด้อ
บ่แจ้งวะ ตัวนี้ขยายหน่อยเดียว
เป็นวินวินหนึ่ง
เออถ้าเป็นวินวิน
ตัวนี้บ่ถึกแม่นบ่
แม่น
เออ
ต้องใส่เบอร์ศูนย์ศูนย์ถ้าสำนีวินละตัวนี้จะขยายศูนย์สองห้า
บ่ถึก ศูนย์สองห้าว่ะ
แม่นถ้าบ่
แดงนะ เหียงทุกคนทุกเอียงเลย เออตัวนี้ฮะโอเคเลยก็นี่
ได้มาลองลอง
ตัวนี้เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้ากับสองเลย
สอง
แม่นแหละ ลองลองซ้ายเบิ่งประมาณห้านาทีใช่
ใส่เบิ่งเลย <laughs> ตอนนี้ตอนนี้กำลังลองแว่นไปไปมามา ลองโดนแล้วเนาะทุกคนยังขายแต่เจ้าของห้างเพิ่นเจอดีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
แม่นเลย
ซื้อห้านาทีแต่ปิ้นไปปิ้นมามันก็แวบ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 อยู่เนาะ ตอนนี้ผู้สาวเศร้ากำลังทำการตัดแว่นให้นกอยู่เด้อทุกคน นกบ่ได้แสงตาสั้นเด้อแบบว่ามาตัดกันแสงคอมซื่อๆ ผู้เลยอยู่เสียงขวางก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นเด้อทุกคนอยู่ทางตัดมือ ขี่ลงมาทางนี้แล้วก็จะเห็นฮ้านอยู่นี่เลยฮ้านซื้อฮ้านแว่นตาอันเจอดี ไทยเชียงขวางเขาจะเอิ้นว่าเจอดีแต่ว่ากระเจ้าเขียนว่าใจดี มื้อนี้ก็คือเก้าเนาะทุกคนมาตัดแว่นตานำน้องทราย กระทิงแดงคือเก้านกทองมากับกระทิงแดงสองคน มาเนาะทุกคนตอนนี้นกกาจีมาลองแว่นให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่า แว่นตัวลือมันจิทรงคือหน้านะ
เออแต่ปิ้นโดนๆนี่แจ้งเลย
หน้า หน้าหมุนๆนี่ซอกแว่นยากขนาดแต่ว่าหน้าหมุนนี่คนงามเนาะทุกคน <laughs> ลองเบิ่งแว่นตัวนี้ก่อน
น้ำเหมือนคนงาม
แบบว่าตัวนี้ใส่แล้วเท่เด้ โอ้โห ทิงเบิ่งตัวนี้เนี่ยเสิร์ฟไปลิ้นทะเล เสิร์ฟไปลิ้นทะเลเนาะทุกคน ตัวนี้คือบ่ แบบตัวนี้งามดีเนาะทุกคน เก๋ไก๋สไลเดอร์ค่ะ ต่อมาเนาะนกจีมาลองเบิ่งทรงนี้ว่า อืม ต้องอันแบบว่างาม <laughs> Beautiful very much <laughs> ตัวนี้ก็คือเนาะทุกคน เหมือนแมวค่ะ เหมือนแมวจังเลย ตัวนี้เบิ่งเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบถือเงินบาทก็ประมาณ เท่าไหร่ประมาณ แปดสิบ เออ <laughs> บ่แม่นแปดสิบทุกคนประมาณแปดร้อย แปดร้อยบาท เอา เอาเข้าบ่ได้ <laughs> ตอนนี้เอาเข้าบ่ได้ เอาไอ้เหลอเอาเข้าหน้าบ่ได้ งัดออกได้ปะ ยานมันหัก
มันฮะ
ยาน
น้ำมันใหญ่อยู่
หน้ามนเกินไป เอาเสิร์ฟบ่ได้ตัวนี้ แบบว่าบ่กล้างัดของกระเจ้าเนาะทุกคนถ้าว่างัดของเจ้าของห้านนี่พัดว่าอันจังน้อยขามันหักพัดจะได้ซื้ออีกมือ <laughs> เบิ่งเบิ่งค่ะจิมาลองอันต่อมาเลย ตัวนี้แบบสไตล์ เท่ๆเซ็กซี่เซ็กซี่เนาะทุกคนเวลาเราไปนั่งอยู่คีมทะเลเออหีมทะเล <laughs> แคมทะเล <laughs> แล้วเราใส่แว่นตัวนี้เข้าได้ดีได้นี่เออตัวนี้เข้าหน้านกได้เนาะเนี่ย ป้าตัวนี้ ตัวนี้งามเนาะทุกคน แต่ว่านกบ่ได้มาซื้อแว่นดำแบบว่าไปซื้อลิ้นหันลิ้นนี้เนาะนกมาซื้อแว่นมาตัดแว่นกันแสงคอมมานะ กันแสงคอมแสงโทรศัพท์เนาะเพราะว่า ตัดวิดีโอเด้ตัดวิดีโอเฮ็ดวิดีโอเฮ้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งหั้นนะก็เลยว่าต้องได้ใส่แว่นแด่จักหน่อยคันกรณีบ่ใส่แท้ๆกับพัดว่าตาจีอันใส่ตาจีสั้นจิบ่เห็น เอฟ ซี เฮาไปโดนๆหั้นน่ะเนาะเออ ตัวนี้งามเนาะเนี่ย ตัวนี้นกเซอร์คือบ่ คือคันว่าคือแล้วก็คอมเมนต์บอกเลยเด้อคันว่าคือตัวเลอและมาเทื่อเมื่อนกกะจิมาซื้อเอาแว่นเดี๋ยวนี้ไปไว้เซอร์แด้ไว้ไปนอนอาบแดดอยู่แคมทะเลเนาะ <laughs> อู้แบบว่าเซอร์สไตล์แบบนี้ฮั่นคือเนาะรู้สึกว่าตัวเองเซ็กซี่ขึ้นนะนะ <laughs> จักหน่อยและเกียมมาลองแว่นที่อันนกตัดไปเนาะตอนนี้ผู้สาวเพิ่นกำลังตัดอยู่พุ่นนกกะกำลังเออนกกันรอท่าอยู่เนาะพี่ก่อนท่าลองเบิ่งแว่นที่แสนจะสวยของนกเนาะตอนนี้ ตอนนี้โตกระทิงกำลังลองแว่นเนาะเซอร์แบบว่า โอ้โหหล่อเลยทุกคน
บอกคือ
หล่อเกิน
ต้องใส่ท่านี้ใส่แว่น
ใส่แบบเลยนั่นนั่นว่ะเออ มามามาเบิ่งลองลองเบิ่งตัวนี้เฮอ เอฟ ซี ค่ะเบิ่งก่อนดูแบบว่าแว่นอยู่ฮ้านเพิ่นนี่นะทุกคนมีหลายหลายเนาะมีหลายสไตล์มักแบบเลยกระจัดไปโลดนี่นะ
เนี่ย
อันนี้เอาแบบเลย เออ แบบนี้เบิ่งลองเซอร์ไปเลี้ยวมาทาง เอฟ ซี ค่ะเบิ่งดูป้าหล่อเลยบ่ <laughs> หล่อเกิน
บอกคืน
ลองเลี้ยวไปทางข้างป้าทุกคนมันก็ฮั่นหล่ออยู่ได้เนาะ
อืม
ตอนนี้เฮาสองคนเลาะลองแว่นเกือบจิไข่เลย
ไม่อะไรค่าเรียน
เจ้าของงานเพิ่นจิว่าไล่ค่าลองแว่นค่อยจะเดินลองเบิดทุกอันเลยมั้ง
บ่เป็นเด้คะแนน
ผู้เลอได้มาทาเออผู้เลอมาผู้เลออยู่เสียงขวางกับมาตัดน้ำเศร้าเด้อทุกคนซื้อห้านเจอดีอยู่ทางตัดมือเนาะตอนนั้นท่านตัดเป็นแว่นวงมนฮะนะเซอร์แล้วคือว่าหน้ามนแท้มนว่าบัดนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ บางเทื่อหน้าจิเลียวลง ได้เวลาลองแว่นตาเมอร์แล้วเด้อทุกคนแจงซั่วเลย <laughs> เออว่าตัดมาแล้วก็แจ้งขึ้นอีกให้กันเนาะ
เออขามันพอดีแล้ว
เออเอาเอาออกดีกว่าบ่ได้ติบ่บ่เซอร์ได้แล้วตัวนี้เออตัวนี้คือเนาะแบบว่าเซอร์แล้วคือนะปกติปกติเซอร์ตัวมนๆอันนี้เซอร์แล้วคือตัวแมวเขาเลยแต่ว่าก็คือนั่นก็อันนี้กับแว่นตาเนาะสุดก่อนนกเอาสีบัวแต่ว่าสุดนี้จะมาเปลี่ยนเอาสีลำแล้วเด้อ
ไปไปจ่ายเงินซะวันนี้นะ
จ่ายเงินเออเออเกือบลืมจ่ายเงิน
เด้อ
โอเคแล้วเนาะงามตอนนี้จ่ายเงินก่อนอ่า
ค่าเรียนเท่าไหร่
อันบ่ถ้าสมมุติว่าสิเอาแต่ขาก็ได้จ่ายแต่ราคาขาแล้วก็แล้ว
สำหรับ การตัดแว่นมื้อนี้นี่ก็ ราคาสอง
เด้ ถ้าสมมุติว่าเลนอันแสนสองแสนสาม
พันบาทเนาะทุกคน สองพัน บาททางแว่นและการทาง
ถ้าเอาตัวเปลี่ยนสีแล้วสี่แสนห้า
ขามันเพราะว่ากระเจ้าจะไล่ตั้งกันเนาะขามันนี่กระเจ้าก็ไล่แบบนึงและการเลนมันนี่กระเจ้าก็ไล่แบบนึงค่ะนะรวมทั้งหมดก็คือ
ตัวเปลี่ยนสีแล้วเฉพาะแก้วแล้วสี่แสนห้า
สองพัน บาทเนาะจ่ายเงินก่อน
ใส่ได้ลองเล่นมันไหม
ฮะ
ใส่ได้ลองเล่นนี่
ใส่ ใส่ลงแลน เหลือเงินหนึ่งแสนกีบ
เออขอถามชื่อจะสั่ง
หมดตัวแล้ว ซื้อนก อันนี้คือกับแว่นเด้อทุกคนไม่ใส่กระเป๋าตังค์นะคะ
ได้หลาย
ยังอันแถมแว่น
เออ
แต่ยังอันแถมน้ำยาซีดแว่นเด้อทุกคน มาต่อเพื่อนรุดแล้วยังมาขอของแถมอีกเนาะ ขอบใจเด้อ
โดย
เป็นอะไรสิ่งติดต่อมาหาอีก
ถ้ามีปัญหาอะไรมาเข้ามากันได้
โดย
มาเข้ามาเลยก็ได้
โดย ขอบใจเนอะ
โดย
ไปก่อน
ขอบใจ
ไปเนาะทุกคนตอนนี้ก็ถือว่าได้แว่นตางามเป็นที่เรียบร้อยเนาะคนงามเสื้อเลยก็งาม <laughs> นกกาได้แว่นตาเมอร์เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะนี่ทุกคนเบิ่งไหมงามบ่เออนกเซอร์ทรงแบบนี้ก็คืออยู่เนาะสำหรับวิดีโอนี้นกกาเจ้าซ้ำนี้ก่อนแล้วพบกับนกในวิดีโอต่อไป แต่ก่อนจะจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับหัวสิงเคอเฮอซอง SaoXiengkhouang เด้อทุกคนสำหรับวิดีโอนี้เนาะก็ต้องขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย